หลังจากปล่อยวิดีโอตอนโตของแม่มดน้อยโดเรมีมาแล้วเรามาดูอายุปัจจุบันของทุกคนกันครับ นี่คือวิดีโอโปรโมทฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของแม่มดน้อยโดเรมีนะครับ ที่ปล่อยครั้งแรกทางช่องทีวีอาซาฮิเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเวอร์ชั่นโตยังไม่ได้มีการทำออกมาเป็นซีรีส์หรือว่าภาคต่อนะครับ คนแรกนะครับฮารุคาเซโดเรมีสีชมพูเกิดวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อายุปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือ สามสิบสาม ปี ฟูจิวาระฮาซึกิสีส้มเกิดวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด อายุ สามสิบสาม ปี เซโนโอะไอโกะสีฟ้าเกิดวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อายุ สามสิบสาม ปี เซงาวะออนปุสีม่วงเกิดวันที่ สาม มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด อายุ สามสิบสาม ปี อาซึกะโมโมโกะสีเหลืองเกิดวันที่ หก พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อายุ สามสิบสาม ปี และฮานะจังสีขาวเกิดวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปี สองพัน อายุ ยี่สิบสี่